โอเคครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ GTH Channel นะฮะวันนี้อยู่กับผมเช่นเคยนะครับใน วันนี้ช่วงนี้มาเล่นแต่ ROV นะฮะก็วันนี้จะมาแนะนำ Batman นั่นเองนะครับ เล่นแบบเดินโรมมิ่งมันตั้งแต่เลเวล 1เลยนะฮะคอยดูว่าจะ work แค่ไหนนะครับมาแบบโซโล่ด้วยนะครับเป็น rank เลยนะ อันนี้ตอนนี้ผมอยู่ที่ rank Platinum 5นะครับ ก็
Keep to the shadows.
มาคนเดียวเนี่ยถ้าเล่นแบบว่า เข้ากันไม่ได้กับเพื่อนร่วมทีมก็อาจจะโดนด่าพ่อได้นะครับเพราะฉะนั้นสุ่มเสี่ยงอยู่เหมือนกัน สิ่งที่เราจะต้องมีก็คือรองเท้านะครับติดมาก่อนเลยนะครับเพื่อที่ให้เราสามารถเดิน gank ได้แบบสะดวกโยทินนะฮะ คิวยังไม่เห็นเรานะครับอย่าเพิ่งเข้าป่ามานะ เข้ามาก็ต้องจับสักหนึ่งดอก ลุมตีกับ buff ฟ้าครับนี่เนี่ยเป็นการรวมพลังกันของเรากับ buff ฟ้านะฮะ และด้วยความที่เรามีรองเท้านะครับเพราะฉะนั้นมันจะ ไม่ ยากนะฮะในการที่เราจะป่วนเขา
I've got this.
แล้วก็ฆ่าเขา แล้วก็ first blood นั่นแหละฮะผมท่านผู้ชมเอาไหมล่ะเอาทุกคนไหมล่ะลูเมียโด ให้มันรู้บ้างครับนี่คือศาสตร์ในการโรมมิ่งนะฮะเรา มาโรมมิ่งแบบรัวๆมึงอย่าหนีบักเทน บักเทนบักเทน ทำมันเสียบอ้าวอ้าวอ้าวเสียบอย่างนี้เสียบอย่างนี้มีศพมีศพแน่นอนครับ บอกเลยมีการไอ้ป้อมแม่เรียบร้อย2ตัวไปสิมาอีกไหมใครจะมาอีก จัดไปครับบอกเลยครับต้นเกมเนี่ยแบทแมนเราแบทแรงเนี่ยบอกว่าโคตร OP นะฮะ เนี่ยหนีหน้าสั่นกันหมดอะแค่นั้นแหละที่เราต้องการ ตีนกครับตีนกครับ คือผมไม่ได้พิมพ์คุยกับเพื่อนร่วมทีมมานะแต่เขาก็ถือว่ามาช่วยกันแบบรู้งานมากครับถือว่าเป็นโชคดีของเรานะฮะ จริงๆแล้วที่ผมต้องการก็คือว่าให้เพื่อนร่วมทีมนั้นยืนเลนไว้ให้ได้นะครับเดี๋ยวผมจะเดินไปอย่างนี้เองนะฮะ เดินไปคอยหลอยใช้แบตเตอร์แรงในการจัดการกับฝั่งตรงข้ามนะครับเทนไมเคิล
Time to end this little game. It's
อ้าวอ้าวเสร็จดีครับอย่างนี้อดูอินอดูอิน เรียบร้อยไปอีกหนึ่งตัวนะครับโอ้โห มันจะฟินๆหน่อยวันนี้บอกเลย ไปต่อครับเรา คิวฝั่งตรงข้ามผมลืมไปเลยครับหลังจากที่เราฆ่าเขาไปแล้วเนี่ยเขาก็หายไปเลยนะฮะ โอเคครับผม จัดไป นะฮะตัวป่าคุมมังกรนี่ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากครับ แค่เทนตัวเดียวไม่น่าจะสามารถทำอะไรพวกเราได้นะครับ
Keep a lookout.
หมายว่าเทนเอาไหมล่ะเทน รัดมังกรว่ะฟักเอ้ยมึงอย่าอยู่เลยรัดมังกรเหรอ
Keep to the shadows.
โอ้โหโคตรพลาดครับบอกเลยโอ้โหเทนมันเจ๋งว่ะ ก็แอบเซ็งอยู่เหมือนกันนะ โอเคครับทีนี้บิวต่อไปนะครับที่ผมต้องการก็คือ Spear of Longinus นะครับเพื่อลด cooldown นะครับแล้วก็ในเรื่องของ พลังโจมตีนั่นเองนะครับเอาวันนี้มาให้ได้ก่อนและอาจจะติดเป็น กันเวทแล้วนะครับ เพราะอีกฝั่งนั้นมีทั้งซิลนะฮะแล้วก็ลูเมียตรงกลางเนาะซิลน่าจะ burst ผมแรงอยู่
I've got this.
รู้แล้วจีนเย็นพวกเลเวลยังไม่4 จริงๆแล้วผมอยากให้ตัวผมเลเวล4ก่อนนะฮะเพื่อที่จะได้มี ulti นะครับถ้ามี ulti คิดว่า เขาเสร็จแน่นอนนั่นไงล่ะ
Into the shadows.
เฮ้ยแหลมไปหน่อยนึงครับเพราะเห็นเลย ผมมาดูซิลต่อนะซิลฟาร์มอยู่ไหนนะ
I guess I'm not in Gotham anymore.
ซิลอยู่ไหนนะ <laughs> ซิลน่าจะกลับไป buff ฟ้านะฮะอย่างนี้
It's over.
เมื่อกี้ครับตรงนี้ไม่มีอะไรต่อเข้าไปหน่อย มีคนเอา ขอหนีก่อน ถอยครับพวก แผนล้มเหลวแล้ว <laughs> ข้างล่างโดนลุมใช่ไหมเก็บช่วยล่างแป๊บ เห็นแล้วอีกแล้วอ่ะไม่ชอบเลยว่ะแล้วก็ขยัน skill จังวะ อย่า slash นะโอ้ มากันทั้งหมู่บ้านเลย แบตเตอร์แรงผมตอนนี้ cooldown ยังนานมากๆอยู่เก็บคลิปก่อนครับเผื่อป๊อปจะช่วยได้ เทลฝั่งเรานี่ว่าผมคิดว่าฝั่งตรงข้ามนะ
Time to end this little game.
โดนไปโดนตัวหนึ่งดึงสวย ไม่กล้าเข้าอ่ะ ขอแอบก่อน เราจะช่วยด้วยแบตเตอร์แรงเท่านั้นนะ เก็บไม่โดนเราอ้าวสะบัดถึงเสร็จละเรียบร้อยนะฮะอีกหนึ่งศพบอกเลย นี่แหละความสามารถในการเข้าทำนะครับ เกาะกระดูกข้างล่างถึง3ตัวนี่คือจะเอาเขาให้ได้ในบ้านเลยเหรอไม่โหดกันจัง ทำไมโหดกันอย่างนี้ทำไมโหดกันอย่างนี้ โอเคครับเราทำ mission สำเร็จนะฮะเรารีบวิ่งไปเลนอื่นต่อก่อน มังกรต่อครับอย่างนี้ต้องไหลฮะต้องไหลฮะต้องไหลฮะเร็วๆครับพวกต้องไหลครับบอกเลย รีบเลยฮะ ต้องชิงความได้เปรียบทุกอย่างเท่าที่เราทำได้นะครับ ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ เรื่อง rune ก็มีผลใช่ไหมเดี๋ยวไว้จบเกมมันจะให้ดูเรื่อง rune กันแล้วกันนะครับผมยังเลเวลน้อยอยู่นะฮะเพราะฉะนั้น rune มันก็จะไม่มีอะไรหรอกผมก็ใส่เท่าที่แบบจะแจกฟรีเขาให้มาอยู่นะ ก็พยายามเก็บตังค์ซื้อเรื่อยๆอยู่ ทุกคนแยกย้ายครับไม่ไหวแล้วครับเราต้องรู้ตัวว่าเราไม่ไหวนะฮะ ทาร่าเป็น offlane ที่ตอนนี้น่าจะยังไม่มีประโยชน์อะไรเท่าไหร่นะครับรอ team fight เนาะ เพราะเขา เจอเทลด้วยแหละเขาทำอะไรไม่ได้อยู่แล้วนะฮะ
I guess I'm not in Gotham anymore.
ผมทำได้แค่นี้ไปกดเล่นอื่น เห็นผมไหมเห็นผมไหมเข้าหน่อยได้ไหม
End this little game.
ต้องปาแบตเตอร์แรงให้โดนเท่านั้น โอ้โหโดนจุกแรงโคตร คนละทีเยี่ยมโอ้ทาร่าไม่น่าวิ่งเข้าไปครับผมตีเขาตายอยู่แล้วนะฮะ
Not even a challenge.
แต่ยังดีนะครับที่ว่าทาร่าตายทีหลังเทลนะครับยังได้เลเวลแล้วก็ EXP ตรงนั้นมาเนาะหัวเราะ <laughs> หิวไงเขาไม่น่าวิ่งเข้าไปเองนะครับ ทีนี้แบทแมนเรามันจะเสียตรงเรื่องที่ไม่มีพลังของ damage การตีธรรมดานะครับผมไม่มีความสามารถในการดันป้อมนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็
I've got this.
ยิงสะบัดเฮ้ยเจ็บใจโดนสะบัด ดูเมียนี่เอายากครับต้องระวังด้วยเราต้องระวังเขาให้ดีเลยนะฮะ ข้างล่างนี่ยังไงกันเอ่ย ยังคงแบบสนุกกันอย่างต่อเนื่องฮะ
Watch yourself.
อึ๊บสะบัดแล้วไหมไม่มีป้อมว่ะเอ้ยรถโอเคเกือบไป ไม่รู้ลูเมียเขาจะสะบัดได้อีกทีหรือเปล่าแต่เราขึ้นไปลูกข้างบนต่อก่อนดีกว่าฮะ ผมว่าผมกินเทลง่ายอยู่ เข้าบ้านไปแล้วครับ อย่างนั้นฮะ ต้องได้แล้วครับต้องได้แล้วฮะจังหวะนี้คนละทีสองทีเดินสิกูตายไหมเนี่ยเอื้อ
I've
พลาดครับ
worse.
ออกช้าไปหน่อยนึงนะฮะโหเซนเป็ด <laughs> ตอนนี้ขึ้น Frost Cape สักอันก่อนแล้วกันนะเปลี่ยนเป้าหมายแป๊บ Frost Cape จะช่วยในเรื่องของการ slow ศัตรูนะครับทำให้เขาหนีเรายากเนาะหลายๆคนน่าจะรู้ดีอยู่แล้วเป็น item ที่ว่าอเนกประสงค์มากครับ ยิ่งตัวที่สามารถ spam skill ได้บ่อยๆเนี่ยการติด Frost Cape ช่วยได้เยอะมากๆครับ ตอนนี้อย่าเพิ่งนิ่งนอนใจนะฮะทีมเรานี่ยังไม่ได้ป้อมสักป้อมเลย นะครับถึงผมจะ kill ได้ค่อนข้างที่จะเยอะ
Vengeance.
ก็ตามนะฮะ
I am the night.
อย่างที่บอกครับ
I am Batman.
ทีมเราพยายามที่จะออเลนล่างผมต้องรีบไปช่วยก่อนครับคิดว่าน่าจะต้องเอาป้อมแล้วก็ไหลต่อมังกรนะตามสูตรนี้เดี๋ยวเรามาดูกัน ตีก่อนแล้วกู ซิลอยู่ไหมอ่ะทางไหนเอ่ย
Keep to the shadows.
ฮึบ ทีมรีบมาทีมรีบมากันหน่อยโอเคสวย เยี่ยมเยี่ยมมากพวก มังกรไหมอ่ะ อยากได้มังกรครับแต่ว่าทางนั้นเขาเหมือนว่าเขาจะเอาไว้นั่นกันเอาบ้านเหรอ
Over.
นี่ ถอยมากลับมากันได้ไหม เลือดผมก็ไม่ไหวเพราะผมต้องปั๊มเลือดก่อน
It's over.
อันนี้ไปช่วยเขาก่อน เรามีจังหวะฟาร์มแล้วก็ฟาร์มนะ ครับข้างบนเสียบ้านไปแล้วฮะ
I guess I'm not in Gotham anymore.
เอาจริงๆผมว่าทาร่าควรที่จะแบบ มาจอยกับเพื่อนร่วมทีมได้แล้วนะ เพราะว่าเขาอยู่เลนบนเขาทำอะไรไม่ได้นะถ้าผมไม่ไปอ่ะ พอมานี่กันโดนหูโดนลูเมียใช้ skill ไปฮะ
Into the shadows.
ไม่กลับมาแต่แรกผมว่านั่นไงเสียแล้วครับตรงนี้ยาวฮะยาวฮะบอกเลย ก็ต้องยอมครับทำ อะไรไม่ได้จริง
Time to end this little game.
ผม ได้บ้านก็อาจจะดีครับแต่ผมมองว่าการที่เราได้รีบได้บ้านไปมาตอนนี้มันก็ไม่ได้ช่วยอะไรเท่าไหร่นะ ควรจะคุมมังกรให้ได้ก่อนครับเพื่อเร่งการเงินให้ทั้งทีม และ EXP ต้องรอเทลเลยครับทาร่าก็ไม่คิดจะลงมาเลยว่ะ
Keep a lookout.
ช่วยตรงกลางก่อน โอเคผมหมดแล้วฮะ จุกไปครับสวย จุกไปฮะเราพอจะ จุกไปก่อนครับโอ้ใส่โล่สวยมาก ฝั่งตรงข้ามเขาแทงเยอะกว่านะฮะฉะนั้นสิ่งสำคัญคือต้องระวัง จุกรอจุกรอโดนไหมเหมือนจะโดนเหมือนจะโดนโดนด้วย อ้าวออกไม่ได้เหรอเอง XQ เรียบร้อยไปอีกหนึ่งตัวฮะเพื่อนทิ้งแล้วครับสำหรับเทนลูเมียไม่อยู่แล้วนะฮะเรียบร้อยไปซะเอง อ๋อลูเมียไปการบนครับโอ้ทาร่าทำดีครับไปพีชีพเอาป้อมมาได้นะฮะ งั้นตอนนี้ก็ต้องเอากลางก่อนแล้วครับถ้ามากันขนาดนี้จัดเลยฮะ ผมปาไปตะแรงโดนอยู่ผมแหลกผมหนีแล้วโอ้ยชีวิตกู ได้ไหมนะ ต้องได้ไหมขนาดนั้นแล้วอะ ถอยไหมอะถอยก่อนไหม มานี่มานี่
Keep to the shadows.
ผมอยากได้คนมาช่วยเอามังกรมากเลยอะ โอ้ คนเดียวไม่ไหวครับเราต้องมาบังคับเพื่อนช่วยแล้ว บังคับเพื่อนมาช่วยก่อนครับ เทลยังคงไม่รู้เรื่องรู้ราว กูจะตายกับพวกมึงนี่แหละเอ้ยมาก่อนเทล โหสองคนจริงๆเหรอวะมานาหมดอีกกู
This.
แหลกด้วยเอ้ยเดี๋ยวโอ้โหเน็ตถอยก่อนวะไม่ไหวให้ลิศยันไว้ก่อน โอ้โหว่าจะมาครับเทล ปวดหัวเลยกลับไปได้ อ้าวผมได้ฟอสเขกมาตั้งแต่เมื่อไหร่นี่ลืมดูเลยนะ ทีนี้ป้องกันเพิ่มมาครับติดเป็นอันนี้แล้วกันนะฮะการเวทเล็กน้อยก็จริงแต่ว่า เราจะได้เรื่องของในการวิ่งเร็วนะครับแล้วก็โดนหวดแล้วจะเลือดเด้ง อะไรดีล่ะผมว่าเอาอีกจิ๊ดเลยดีกว่าจัดของหนักไปเลยนะ
Time to end
นั่นไงล่ะเราต้องระวังอีกฝั่งเขาแทงเยอะ ฮึบแบตเตอร์แรงโดน2 วิ2 วิ ขออีก2 วิเท่านั้น แบตเตอร์แรงอีกตี ยื้อสุดๆแล้วครับทาร่าเรามาแล้วผมได้เท่านี้นะ เทลฝั่งเราตายนะฮะไม่มีตัว damage ยิงให้แล้วครับ team fight ดูดีอยู่ครับ ทาร่าแทงเข้าไป ทาร่า spin ทาร่าหวดมันสวยครับทาร่าตอนนี้เก็บหมดแน่นอนฮะ backup เรายังอยู่ครับอลิสเราช่วยรัวๆยิงกันต่ออยู่โอ้โหทาร่าโดนยิงฟรีว่ะแย่ว่ะเข้าไม่ถึงเขานะ รอดอยู่2คนนะฮะ เดี๋ยวเราเช็คของเขานิดนึงครับ โอ้สำหรับน้องมีนาฝั่งเราไม่ได้ออกเกราะไฟนะฮะทำให้ไม่สามารถที่จะแทงได้นะครับคนที่มีเกราะไฟคือ เป็นทาร่านั่นเองนะครับ
I am vengeance. I am the night.
เกราะไฟไม่ต้องได้ตั้งแต่แรกๆเนาะแล้วมันจะทำให้คลิกวงในได้ดีขึ้น
I am Batman.
แต่ไม่เป็นไร เราเล่นเจ้าหมอนี่ก็ได้ เอ้ยกลับมานี่2 วิ ปาไปอีกทีนึงอ้าวเพื่อนทิ้งนี่หว่าโอมาแล้วติวมาแล้วผมหลบก่อนว่ะ เอาไปตะแลงกลับไปโอเคครับเก็บเป็นตัวๆไปฮะ ถือว่าพีชีพได้สวย พอลากมาที่ไม่ให้ซิลโดนลูกหลงนะฮะฝั่งเราก็ยังคงจะไหลกันต่อเนื่องครับ ไหลได้ก็ต้องไหลฮะบอกเลย
Into the shadows.
ฮึบไม่โดนใครเลยว่ะ เอานี่แล้วกันวะ เอานี่แล้วกันวะ เจ็บ เจ็บจุงเบย ตายอีกรอบเรา ผมวางนะฮะจริงๆพลาดนะผมต้องไปเอาแถวหลังเขาเนาะไม่น่ามาตีอาดูอินเลยว่ะอาดูอินแม่งเอาลงยากมากอ่ะแต่ทาร่าน่าจะเก็บได้จัดมันทาร่า ทาร่าหุดมันอย่างนั้น เอาใหม่ครับเราต้อง ใช้หัวคิดให้มากกว่านี้นะ การไปตีแท้งนี่ไม่ใช่เรื่องที่ดีผมบ้างนะครับโดนพวก skill stun และก็ disable เนี่ยก็โดน burst ตายอย่างที่เห็นเลยนะ งั้นพยายามการคุมมังกรให้ได้ก่อนครับอีกฝั่งเขาน่าจะมาเอาละ เทลเกิดเทลจะรู้ไหมว่าต้องไปเอามังกรด้วยกัน ผมแวะไปเอา buff แดงดีไหมนะ ไม่รู้ว่าเทลเขาจะเอาหรือเปล่านะครับ
I am vengeance. I am the night.
ไปด่วนๆพวกอย่าช้าอย่าช้า
I am Batman.
นั่นไงอีกฝั่งเขาน่าจะเข้าแล้วผมรีบกระสุนไปดูแล้วฮะ เราต้องเล็งที่ลูเมียหรือไม่ก็เทลอานัสให้ได้นะครับโอเค ผมดูทางก่อนไม่มีอะไร อย่าเพิ่งไป ชวนทะเลาะดิ
I guess I'm not in Gotham anymore.
ทางนั้นก็จะเอาฝั่งตรงข้ามให้ได้เลยว่ะ แหม
It's over.
จะมาอย่างนี้แล้วมันก็ต้องเอาแล้วเปล่าวะ เจ็บปวดโดนเสียบลูกนี้ ได้มังกรมาอยู่ครับ ก็ยังดี ผมเสียอันตีไปแล้วขอยืนแอบแป๊บ เฮ้ยชึบอ้าวเห็นไหมพวกมาช่วยกันหน่อย ฮึบ อู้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 โอ้ยหิวสวยไปแล้ว เดี๋ยวอยู่ข้างหลังครับผมจะอ้อมมาเจอเขาไหมต้องดูก่อน ทันไหมเนี่ย เร็วๆพวกรีบเดิน อีกนิดนึงอีกนิดนึง เฮวัตนัส เสร็จละ นี่แหละคือ is a plan เราโอ้ยต้องชมแนวหน้านะแนวหน้าชนได้ ลึกมากครับแต่ซิลฝั่งตรงข้ามก็เกรียนพอสมควรเหมือนกันนะไถ่บ้านว่ะ แล้วมันเอาได้ด้วยนะสิ มาวับกลับทำไมช้าจะกลับก็รีบกลับกันไปเสีย ทุบบ้าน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 
Time to end this little game.
เราเสียเลนบนไปแล้วนะฮะไม่รู้ซิลมันจะกลับเมื่อไหร่ ทำไมไม่กลับกันน่ะ เอาซิลกันเหรอมันได้เหรอ เนื้อมันไหวที่ไหนล่ะเทลก็ตายไปแล้ว ทำไมเขาดันแบบ <laughs> ไม่คิดหน้าคิดหลังอย่างนี้ ถอยพวกถอยพวกยังจะมายืนตีบัฟอีกโอ้โหใจคอมึงอะ
It's over.
<laughs> กลับบ้านก่อนเรา โอเคครับเดี๋ยวไปออดักสเลนนะฮะ ต้องรอเทล ปุ๊บ เราก็ทำหน้าที่เปิด vision ให้ทีมครับผมเดินมาดูต่อเหมือนเดิมนะฮะเทลนัสกำลังไหลตามมา โจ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  ยังอยู่ไหมเนี่ยยังอยู่ด้วยแทงเข้าก่อนเลย เอื้อ เอวนัส แล้วทุกอย่างที่เรามีโอ้ผมหายเลยครับโดน burst นะครับ ทาร่าเขาก็ทำได้ดีแล้วนะฮะ พยายามที่จะเข้ามากับผมอยู่นะครับอย่างที่เห็นนะฮะโดนยิงไม่กี่นัดนี่ผมหายเลยนะ เอาดักสเลนไม่ได้ครับต้องออบ้านครับออกลางออกลางยิมบอกแป๊บนึง ออกลางก่อนครับอีกฝั่งตายถึง2นะฮะเป็นตัวแทงด้วยนะครับ อ่ะเอาได้เหรอได้ก็ได้เอา อีกฝั่งเขาไม่มาแล้วนะ งั้นได้ดักสเลนแล้วฮะ โอเคโอเค มาแล้วครับซิลเข้ามาแล้วฮะ
This'll help.
อยู่ดีๆก็มาแบบจังหวะไม่ได้เลยนะครับซิลน่าจะต้องตายไหมมาคนเดียวด้วยนะครับแทงเขาไม่อยู่เลยนะนั่นไง ซิลฝั่งตรงข้ามนี่น่าจะไม่เข้าใจกับทีมแล้วฮะ โอเคผมเกิดมากันบ้านได้ กันเองฮะ
I am vengeance.
สู้ๆทุกคนเดี๋ยวกันให้
I am the night. I am Batman.
การต่อกันแล้วกันว่าคลิปตัวใหญ่ตีเข้าไปตีเข้าไป
Try me.
โอ้โห ยูโรเมียแรงว่ะ <laughs> เริ่มเจ็บแล้วนะรีบไปก่อนครับเรา ไม่รู้ว่าจะไป ทันช่วยได้สักแค่ไหนแต่ก็ต้องไปครับเพราะซิลตายนะ
I guess I'm not in Gotham anymore. To the shadows.
แต่เห็นว่าเทลกับลูเมียฝั่งตรงข้ามยืนอยู่หลังมากเลยนะฮะ
An enemy has been defeated.
มึงจะโดนแบตเตอร์แรงกูบอกเลยมึงอย่าได้โดนแบตเตอร์แรงกูเชียวมึงเสร็จบอกเลย ตายหมดอ่ะเอ้ยป้อมยิงเอ้าโอเคฮะ ต่อได้ครับต่อได้ไหมหลบแบบสุดๆเราเติมเลือดแป๊บ
Destroyed a tower.
มังกรยังไม่เกิดมุรามาสะมาแล้วด้วยนะครับตอนนี้
Keep a lookout.
ซิลยังไงซิลยังไงวะ
It's over.
อยู่ดีก็เกิดการกระตุกเล็กน้อยนะฮะถอยก่อนครับผม มังกรครับ10 วิผมคนเดียวน่าจะเอาได้แล้วนะฮะเพราะว่าของเราก็ไม่ใช่ขี้ๆแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเราเร่งเงินเพื่อนก่อนเลย ไม่รู้เขาทำอะไรกูรอมังกรละ เร็วๆเกิดเร็วๆ
Time to end this little game.
เกิดเร็วๆบัฟหมดพอดีครับ
Justice.
ชิ้นสุดท้ายครับทีนี้น่าจะต้องมาเป็น ไอ้นี่ใช่ไหม Ancient Glory นะฮะ Ancestral Glory เราเอามาว่าตอนเราเบิร์ดโดนเบิร์ดตายเนาะ <coughs> เจาะเข้าไปทุบเข้าไปทุบเข้าไปทุบเข้าไปโอเค
Keep to the shadows.
ตอนนี้ทีมเรากำลังแยกย้ายกันอยู่นะครับไม่รู้ว่าจะยังไงกันดีต้องรอเก็บตกได้อีกทีนึงก่อน เลือดก็ไม่มีเท่าไหร่ด้วยว่าเรา ไปแย่งบัฟแดงตรงข้ามก่อนดีกว่า เพื่อความหมาน เฮ้ยเฮ้ยถอยไปซะเอง อยู่ดีๆ Facebook ก็ดังรัวๆเฮ้ยไม่เอาไม่เอาโอ้โดนสตันเต็มเลยครับ อ้าวเกมพลิกไหมเนี่ยเทลก็ตายว่ะงานเข้าละอลิสไม่อยู่นะครับข้อเสียของการเดินแยกกันนะ ผมแค่พยายามที่จะไปดูเขาแค่นั้นเองนะฮะแล้วก็โดนชุดใหญ่เลยนะครับ ก็เจ็บปวดกันไปนะ
An ally has been defeated.
โอ้โหแล้วตายกันหมดตอนนี้นี่แย่นะบอกเลย ฝั่งอีกฝั่งไม่ตายเลยครับอลิสช่วยเพื่อนหน่อยดิอลิสเขาอยู่ไกลมากเลยนะครับเมื่อกี้คนเล่นอลิสจะควรที่จะอยู่ใกล้ๆเพื่อนไม่ใช่เหรอ ถอยเลยครับทิ้ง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 ไป ตัวแทงอีกฝั่งเขายืนได้แบบยืนได้ดีมากๆด้วยนะฮะเอาแล้วยาวแล้วมึงอันนี้ ตายกันนานอ่ะผมว่าน่าจะแพ้เลยเนี่ยมีสิทธิ์ถึงแพ้ได้เลยฮะ ป้อมยิงหน่อยป้อมยิงอดูอินให้ตายหน่อย แข็งจังวะ ก ด skill พีดีกู
I am vengeful. I'm watching.
ตายซะเทล อย่างนั้นยังได้มา2ครับ ต้องทำทุกวิถีทางนะฮะ เหลือแค่อลิสทาร่ากำลังจะเกิด โอ้คลิปตีบ้านโคตรแรง คลิปตีบ้านโคตรแรงโอ้ โอ้ชิตกันด่วนๆโอ้ คลิปตีบ้านโคตรแรงอะไรวะเนี่ยโอ้โห ก็ประมาณนี้นะฮะ นี่แหละ พลาด แค่ช็อตเดียวนะฮะถึงกับต้องแพ้เลยนะครับด้วยความที่มันเป็นช่วง late game แล้วเนาะก็เซ็งๆนะ <laughs> ดาวร่วงดิ โอ้มาโซโล่แล้วมันก็จะสภาพประมาณเนี้ยคือทีมไม่ค่อยรู้กันเนาะ ใครเล่นโซโล่แล้วแบบไปได้ rank สูงๆบ้างเนี่ยแนะนำเทคนิคกันได้นะฮะ ผมว่าผมก็ gank ดีแบบเต็มที่แล้วนะเท่าที่ผมจะทำได้นะแต่ผมทำได้แค่นี้นะ คือทำได้แค่เดินป่วนๆเขาแค่นั้นครับแล้วก็ คือพอฆ่าเขาได้แต่ไม่ได้ป้อมมันก็จะสภาพก็จะประมาณนี้ทีมเราไม่ใช้จังหวะนั้นในการดันป้อมกันนะ โอ้ก็ให้ดู rune ซะหน่อยไหม ก็เป็นเกมที่แพ้นะครับแต่ว่าผมว่าผมก็เล่นโอเคแล้วนะ ไม่ได้ว่าอวยตัวเองนะก็พยายามเล่นให้ดีที่สุดแล้วครับแต่มันมีจังหวะที่มันพลาดมันก็คือพลาดเนาะ ก็ประมาณนี้ครับโดยรวมคืออย่างที่เห็นนะครับผมเลเวลยังน้อยอยู่นะฮะก็พยายามเก็บตังค์ซื้อ rune ไปเรื่อยๆอยู่ก็เลยเน้นเป็น mix เข้ามาก่อนเพื่อที่ให้เล่นได้ทั้ง สองแบบนะครับก็คือหยิบมาเล่นแท้งก็ได้นะครับแล้วก็ประมาณพวกตัวเดินเกมด้วยนะครับผมติด rune พลังชีวิตมาเยอะหน่อยนะฮะเพราะว่า ตัวแท้งนั้นผมจะมีเป็นซีเนียลแล้วก็น้องมีนานะครับ ก็เลยอัดเลือดมาก่อนเลยนะครับเพื่อที่ให้เล่น2ตัวนั้นได้แบบค่อนข้างโอเคหน่อยที่เหลือก็จะ mix กันไปนะครับ ประมาณนี้นะฮะก็ยังไม่รู้ว่าจะบิวไปในทางไหนได้เลยนะครับก็คงอีกนานๆเลยนะเก็บตังค์ซื้อ rune ไปเรื่อยๆนะครับ ก็เกมนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ คลิปนี้เป็นแบทแมนเนาะถึงเกมจะแพ้แต่ก็น่าจะประมาณนี้นะครับการโรมมิ่งนะฮะช่วงแรกนี่ roam ได้ดีมากๆเลยนะ แล้วก็มาพลาดช็อตสุดท้ายแล้วก็แพ้ไปเลยนะครับ ก็โอเคคลิปนี้จบกันไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีจ้า